GMP สุขลักษณะส่วนบุคคล สุขลักษณะส่วนบุคคล หรือ Personal Hygiene มีส่วนสำคัญที่จะช่วยลด หรือป้องกันการปนเปื้อนในขั้นตอนการผลิตอาหาร เพื่อให้อาหารเกิดความปลอดภัย และมั่นใจต่อผู้บริโภค จะมีข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมสุขลักษณะที่ดี ดังต่อไปนี้ บริษัทจะต้องจัดให้พนักงานได้รับการตรวจสุขภาพโดยผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคติดต่อ หรือโรคที่น่ารังเกียจ ได้แก่ โรคทางเดินหายใจ โรคทางเดินอาหาร โรคพิษสุราเรื้อรัง และโรคติดต่อตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข หากมีบาดแผล แผลเปิด แผลถลอก แผลติดเชื้อ หรือบาดแผลอื่นๆ ให้ทำแผลให้เรียบร้อย ด้วยพลาสเตอร์สีฟ้าจากห้องพยาบาลของบริษัท แล้วสวมถุงมือทับก่อนเข้าปฏิบัติงาน สำหรับสุขลักษณะในการปฏิบัติงาน จะแบ่งเป็นสามส่วนก็คือ ก่อนปฏิบัติงาน ขณะปฏิบัติงาน และหลังปฏิบัติงาน ก่อนปฏิบัติงาน พนักงานจะต้องตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ ไม่ทาสีเล็บ ไม่ใช้น้ำหอมหรือแป้งที่มีกลิ่นฉุน ไม่ต้องแต่งหน้าให้เข้มหรือจัดหนักจัดเต็มในวันที่มาทำงาน ไม่นำสิ่งของผิดกฎระเบียบบริษัทเข้าไปในไลน์ผลิต โดยพนักงานจะต้องเก็บสัมภาระส่วนตัวที่บริษัทไม่อนุญาตให้นำเข้าไปในไลน์ผลิต ไว้ในล็อกเกอร์เก็บสัมภาระ บริเวณชั้นสองของอาคารอเนกประสงค์ สำหรับสิ่งของที่บริษัทไม่อนุญาตให้นำเข้าไปในไลน์ผลิต มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง หมวดอาหารและเครื่องดื่ม เช่น ขนมหวาน ผลไม้ น้ำชากาแฟ และข้าวกล่อง สอง หมวดยารักษาโรค เช่น ยาทุกชนิด ยาดมแก้วิงเวียนศีรษะ ยาอม เป็นต้น สาม หมวดของใช้ส่วนตัว เช่น โทรศัพท์มือถือ แก้วน้ำดื่ม ร่ม และอุปกรณ์เสริมความงามต่างๆ สี่ หมวดเครื่องประดับ เช่น สร้อยคอ แหวน สร้อยข้อมือ ต่างหู เป็นต้น ห้า หมวดนาฬิกา หรือสายรัดข้อมือเพื่อสุขภาพ หก หมวดเครื่องเขียน เช่น ยางรัดของ แม็กซ์ น้ำยาลบคำผิด สกอตเทป คลิปหนีบกระดาษ เป็นต้น และหมวดสุดท้ายหมวดที่เจ็ด กิ๊บและเครื่องประดับติดผม เช่น กิ๊บดำ ยางมัดผมที่มีประดับตกแต่ง สำหรับสิ่งของที่สามารถนำเข้าไปในไลน์ผลิตได้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กุญแจ จะต้องมีลักษณะเป็นห่วงคล้องกุญแจ ไม่มีการประดับตกแต่งที่อาจจะหลุดร่วงได้ สอง กระเป๋าสตางค์ ต้องมีซิปเปิดปิดในช่องเก็บเหรียญ ไม่มีกระจกอยู่ภายใน ไม่มีการประดับตกแต่งที่กระเป๋า หรือสายโซ่คล้องกระเป๋า สาม สร้อยคอแบบยาว สร้อยจะทำมาจากโลหะ เงิน หรือทองก็ได้ แต่จะต้องแขวนสิ่งที่สักการะบูชาไว้เพียงหนึ่งเส้นเท่านั้น สี่ ฮิญาบ หรือผ้าคลุมผมของอิสลาม จะต้องทำมาจากผ้าที่ไม่มีกระดุม ควรเป็นแบบสวมหน้า ไม่ติดกากเพชร ปักมุก หรือมีการทำมาจากผ้าลูกไม้ ห้า ยางมัดผม ยางมัดผมต้องใช้แบบชนิดผ้า และอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่ฉีกขาดได้ง่าย และ หก ปากกา ปากกาที่ใช้จะต้องเป็นยี่ห้อ Lancer เก้าสองเก้า เท่านั้น การแต่งกายก่อนเข้าไลน์ผลิต พนักงานทุกคนก่อนจะเข้าไปในไลน์ผลิต จะต้องแต่งกายให้เรียบร้อย และถูกต้องตามมาตรฐาน GMP โดยเริ่มจากการเดินผ่านน้ำคลอรีน ห้ามข้ามหรือกระโดด จากนั้นมาแต่งตัวยังจุดเปลี่ยนเสื้อกาวน์ โดยเริ่มจากการสวมหมวกนินจา และเก็บเส้นผมให้เรียบร้อย จากนั้นสวมหมวกจีบ และสวมเสื้อกาวน์คลุมทับ และสวมแมสชนิดแบบผ้าที่ถูกต้องตามกฎระเบียบบริษัท และสวมเอี๊ยมทับผูกให้แน่น การล้างมือก่อนเข้าไลน์ผลิต โดยเริ่มจากการกดน้ำโดยใช้หัวเข่าดันก๊อกน้ำ กดสบู่เหลว และฟอกบริเวณมือและแขนทั้งสองข้าง โดยใช้วิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอนดังนี้
ล้างมือบ่อยๆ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  เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำเราจะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
ระหว่างชมคลิปการล้างมืออย่างถูกต้อง อย่าลืมล้างมือไปพร้อมๆกันกับเรานะคะ หลังจากนั้นเราจะมาล้างเอี้ยมโดยใช้ขันตักน้ำคลอรีนราดลงบนเอี้ยม ต่อไปเป็นขั้นตอนการแช่มือในอ่างคลอรีน โดยจะต้องแช่เป็นระยะเวลาประมาณ สิบ วินาที และใช้ผ้าเช็ดที่มือและแขนให้เรียบร้อยทั้งสองข้าง ต่อไปเป็นขั้นตอนการกลิ้งเส้นผม โดยจะกลิ้งบริเวณเสื้อกาวน์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้เรียบร้อย และขั้นตอนสุดท้ายใช้มือกดสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้ออีกหนึ่งครั้ง สุขลักษณะส่วนบุคคลขณะปฏิบัติงาน พนักงานทุกคนจะต้องสวมผ้าปิดปากอยู่ตลอดเวลา และไม่นำอาหารเข้าไปรับประทานในไลน์ผลิต ไม่แคะ แกะ เกาขณะปฏิบัติงาน ไม่สั่งน้ำมูก บ้วนน้ำลายเมื่ออยู่ในไลน์ผลิต และไม่หยอกล้อเล่นกันหรือนอนในไลน์ผลิต การออกนอกไลน์ผลิตขณะปฏิบัติงาน เช่น การเข้าห้องน้ำ การพักรับประทานอาหาร เป็นต้น สำหรับการเข้าห้องน้ำนะคะ พนักงานจะต้องถอดชุดเสื้อกาวน์ หมวก หมวกนินจา และผ้าปิดปาก แขวนไว้บริเวณที่บริษัทจัดไว้ให้ และเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าบูทสีเหลืองที่วางอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำ เมื่อเข้าห้องน้ำเสร็จ ให้เปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทสีขาว และกลับมาสวมชุดเสื้อกาวน์ หมวก หมวกนินจา และผ้าปิดปาก และล้างมือก่อนเข้าปฏิบัติงานนะคะ สุขลักษณะส่วนบุคคลหลังปฏิบัติงาน พนักงานต้องไม่นำอุปกรณ์ในการทำงาน เช่น มีดขูดปลา ออกมานอกลายผลิต ต้องทำความสะอาดเอี้ยม และรองเท้าบูทให้สะอาดอยู่เสมอ คืนเสื้อกาวน์ให้เรียบร้อยณจุดรับคืนเสื้อกาวน์ และจะต้องไม่สวมชุดเสื้อกาวน์ออกนอกลายผลิตโดยเด็ดขาดค่ะ สำหรับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปวิดีโอเรื่อง GMP สุขลักษณะส่วนบุคคล จัดทำขึ้นเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีคุณภาพได้มาตรฐาน ซึ่งเมื่อพนักงานทุกคนปฏิบัติตามมาตรฐาน GMP อย่างถูกต้อง ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะปลอดภัยและเป็นที่น่าเชื่อถือของลูกค้า อันนำมาสู่รายได้ของพวกเราชาว ซี เอ็ม ซี ค่ะ